แบบทั้งแสงแดด อุณหภูมิ ดินที่ต้องใช้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ DENTATSU อี พี ที่สามนะครับ เราจะมาแนะนำ application ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้อยู่ ก็คือว่า เราเวลาเราไปซื้อต้นไม้เนี่ย เราไม่รู้ว่าต้นไม้เนี่ยชื่อต้นอะไร ลักษณะเป็นยังไง เราสามารถใช้ application เนี่ย เพื่อสแกนดูว่าต้นไม้นี้ชื่ออะไรได้นะครับ application นี้นะครับ เราเรียกว่า PictureThis นะครับ PictureThis เนี่ย หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ จะมีฟังก์ชัน Home นะครับ Export นะครับ แล้วก็ Community แล้วก็มีนะครับ มาดูที่หน้า Home ก่อนนะครับ หน้า Home เนี่ย มันจะมี เกี่ยวกับการสำรวจนะครับ แล้วก็ การสำรวจหรือว่าการวินิจฉัยนะครับ ว่าต้นไม้เนี่ยเราเป็นโรคหรือเปล่านะครับ อันที่สองนะครับก็คือ หาชื่อต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในตรงนี้อีกทีนึงนะครับ อันที่สามเป็นแกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่เนี่ยเรา อา อาจจะเสียตังค์ ในการซื้อหรือว่า จะเป็นฟรีก็ได้นะครับ หน้า Home เนี่ยเขาก็จะมีสอนพวก วิธีการต่างๆ การ ดูแลการอะไรต่างๆนะครับ การแบบ แนะนำต่างๆนะครับ ส่วน Export เนี่ยจะเป็นการ สำรวจต้นไม้ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ในทั่วโลกเลยนะครับว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรบ้าง เป็นเหมือนการแบ่งปัน รายชื่อต้นไม้และระบุรายชื่อต้นไม้นะครับ ส่วน Community เนี่ยจะเป็นการแบ่งปันการแชร์รูปภาพต่างๆ ของคนที่ใช้แอปนี้นะครับว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ต้นไม้เนี่ย มันชื่ออะไร เราสามารถไปคอมเมนต์หรือว่า เราชอบต้นไม้เนี่ย เราอยากรู้ว่ามันชื่ออะไรจากต้นนั้น เราก็สามารถไปคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ได้จากโปรไฟล์ของคนนั้นๆนะครับ มีครับ คือตัวเราเองคือ ข้อมูลต่างๆที่เราหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อต้นไม้ที่เราถ่ายหรือว่าการแบ่งปันต้นไม้ของเรานะครับ เพื่อนๆลองไปลองเล่นกันดูนะครับ สแกนหาต้นไม้กันนะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าต้นไม้นี้ชื่อว่าต้นอะไรนะครับ เราสามารถสแกนยังไง เราสามารถกดสแกนอย่างนี้ได้เลยนะครับ สแกนเลยนะครับ วิธีดูก็คือพยายามให้ใบทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายในรูป ต้นไม้นี่ครับ รูปดอกไม้นี่นะครับ พยายามให้ใบทั้งหมดอยู่ในรูปดอกไม้นี้ แล้วเราก็ กด สแกนครับ เมื่อเรากดสแกนแล้วนะครับ แอปก็จะทำการสำรวจเปอร์เซ็นต์ความความแม่นยำของ รูปที่เราส่งมานะครับ ถ่ายมานะครับ
เมื่อได้แล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่า อันไหนมันตรงกับ ที่เรา
ต้องการมากที่สุด เราก็ลองเลือกดูว่า รูปไหนที่มันตรงกับ ต้องที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ เมื่อเราตรงแล้วเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เมื่อเราตรงแล้ว มันจะมีฟังก์ชันก็คือ เราสามารถกินได้ไหม ต้นเนี้ยเราสามารถกินได้ไหม ความปลอดภัยในการ กินเนี่ยมีไหม แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพ จากต้นที่เราสแกนมาเมื่อกี้ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ครับ ต่อไปครับที่ From Garden เนี่ยก็จะแบบว่า สถานที่หรือว่าสวนที่ มีการแบ่งปันมานะครับ Property of Tag เนี่ยก็จะเป็นคำถามที่คนสามารถคนส่วนใหญ่ที่เขาถามมานะครับ ว่ามัน คืออะไรมันดีไหมมัน สวยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ต่อมาครับก็จะเป็น ลักษณะของต้นไม้ครับ Relationship เนี่ยจะเป็นลักษณะของต้นไม้ต้นนั้นที่เราถ่ายมาว่ามีลักษณะเป็นยังไง ต่อมานะครับ Name Story ก็จะเป็นชื่อของต้นไม้แล้วก็เรื่องราวของเขานะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น พวก ลักษณะเฉพาะนะครับ ลักษณะเฉพาะแล้วก็ พวก ชื่อทางวิทยาศาสตร์หรือว่าหรือว่าจะเป็นแบบพวก อาณาจักรของเขานะอาณาจักรของพืชนะครับ จะมีแบบพวกเป็นจีน พวก Family พวก อะไรต่างๆมากมายครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นการปลูกครับ การปลูกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายแบบมากนะครับ ก็จะมีแบบทั้งแสงแดด อุณหภูมิ ดินที่ต้องใช้ครับ ต่อมาการดูแลครับ การดูแลก็คือพวกจะใช้เป็นพวก น้ำต้องใช้อะไร การผสม การผสมพันธุ์ การตัดแต่ง การขยายพันธุ์อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็พวก ศัตรูพืชหรือว่าโรคต่างๆครับ เขาก็จะบอกหมดเลยครับว่าต้นไม้ต้นนี้เขาต้องการยังไงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบบการแชร์ให้คนอื่นเขารับรู้ครับ หรือว่าแชร์เพื่อแบ่งปัน เป็นสตอรี่เรื่องราวอะไรแบบนี้ครับ ก็เราสามารถกด
กดเซฟรูปหรือว่า หา รูปใหม่ได้นะครับ หรือว่าแชร์หรือว่า
ครับ นี่ครับ จะเขาก็จะบอกวิธีการถ่ายนะครับว่า เวลาเราจะถ่ายยังไงเพื่อเราจะรู้ว่ามัน ได้หรือไม่ได้ ลองไปศึกษาดูนะครับเพื่อนๆ หรือว่าเราจะทำการ ถ่ายมาแล้ว แต่ว่า เราอยากรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไง เราก็สามารถ คลิกที่ โฟโต้นะครับ แล้วก็เลือก ต้นไม้แล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะสแกนหาให้ ก็ถ้า คลิปนี้ครับ เป็นคลิป มีความรู้แล้วก็สามารถแบ่งปันหรือว่า แชร์กันได้นะครับ แล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยครับ อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ